3 นะครับในส่วนที่เป็น workbook นะครับนี่คือแถบสีขาวๆนะครับที่คุณครูทำให้เห็นเด่นชัดนะครับเป็นแบบฝึกหัดซึ่งนักเรียนชอบนะครับนะหาตัวช่วยครูอภินันท์ได้ทำในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนจบแล้วก็มารีบทำส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดให้กับลูกๆนักเรียนเลยนะครับ เข้าในเนื้อหากันเลย Read and find out นะครับ read and find out read แปลว่าอ่าน and และ find out นะครับเป็น phrasal verb หรือว่าเป็น idiom นะครับ phrasal verb แปลว่านะครับแปลว่ากริยาวลี idiom ก็แปลว่า สำนวนนะครับนั่นก็หมายความว่าคำกริยาตั้งแต่2คำขึ้นไปนะครับมาใช้ติดกันเขาเรียกว่า phrasal verb หรือว่า idiom นะครับ find เนี่ยตัวเดียวแปลว่าหาแต่ถ้า find out แปลว่าควานหานะครับ ควานหาหรือค้นหานะครับนะ โอเค ประโยคนี้นะครับปลาโลมาพูดว่า there are many books in this room. There are แปลว่ามี many แปลว่ามาก books หนังสือหลายเล่ม in ใน this room ห้องนี้ ก็เลยแปลว่ามีหนังสือมากมายอยู่ในห้องนี้ แล้วปลาโลมาอีกตัวหนึ่งก็เลยตอบนะครับเนี่ยเขาบอกว่าอ่านและ find out ก็คืออ่านแล้วให้ตอบนะครับเนี่ยดูตามภาพนะ ปลาโลมาตัวนี้ก็เลยตอบว่า it is a library มันคือห้องสมุดนะครับ เพราะมีหนังสืออยู่มากมาย นี่นะครับที่คุณครูวงกลมนะครับเขาเขียนกลับหน้ากลับหลังนั่นก็หมายความว่าเหมือนกับรถพยาบาลนะครับ ambulance นะครับจะเขียนกลับหน้ากลับหลังอย่างนี้เพื่อ เวลาดูทางกระจกแล้วมันก็จะออกมาเป็น ตัวตรงๆอย่างนี้นะครับนะ นักเรียนเคยสังเกตไหมครับรถพยาบาล สวัสดีโลกเมที่ชัยเอียดสีทองอีกคนนะครับนะที่เข้ามาสวัสดีคุณครูในการดูสตรีมสดอยู่ตอนนี้ครับขอบใจมากลูกนะครับที่เข้ามาทักทาย น่าจะเป็นนักเรียนนะครับหรือถ้าเป็นผู้ปกครองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่กับผมเรียกว่านักเรียนนะครับ โอเคข้อนี้จบไปตัวอย่างมาดูข้อที่1กัน ข้อที่1นะครับเขาเขียนว่า you learn math English and Thai in this room. You แปลว่าคุณ learn แปลว่าเรียนรู้ math วิชาคณิตศาสตร์ English วิชาภาษาอังกฤษ and และ Thai วิชาภาษาไทย in แปลว่าใน this room แปลห้องนี้คุณครูก็เลยลากนะครับขีดเส้นมาให้เลยขีดมาตรงนี้นะครับแล้วเขียนหมายเลข1นี่คือคำแปลนะครับแปลว่าคุณเรียนวิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและภาษาไทยในห้องนี้เพราะฉะนั้นดูรูปก่อนนะครับรูปแรกนี่ห้องน้ำรูปที่2ห้องดนตรีเพราะฉะนั้นรูปนี้คือรูปที่3นะครับ นี่นะครับคุณครูเลยมาเขียนไว้รูปนี้เอาหมายเลข1มาเขียนตรงรูปนี้เพราะฉะนั้นรูปนี้เราเรียนวิชาคณิตศาสตร์เรียนวิชาภาษาอังกฤษเรียนภาษาไทยแล้วก็เรียน108วิชานะครับ ห้องนี้คือห้องอะไรครับ It is หรือว่า it's นะครับ เขียนตัวย่อไปเลยนะครับ a classroom ห้องนี้คือห้องเรียน โอเคนะครับ ไปไวเลยนะ ข้อ 2 You clean your face and your hands in this room. You คุณ clean ทำความสะอาด your face ใบหน้าของคุณ and และ your hands มือทั้งสองของคุณนะครับ hand เติม s นักเรียนสังเกตดูนะครับ face ไม่เติม s นะครับ เพราะว่าเรามีใบหน้าใบเดียวนะครับ ส่วน hands นะครับ เรามีสองมือนะครับยกเว้นคนแขนด้วนนะ <laughs> ในที่นี้คือพูดถึงบุคคลทั่วๆไปนะครับ มีแขนสองข้างก็เลยใส่ s เราล้างหน้าและล้างมือในห้องนี้ ปกติเราจะล้างหน้าล้างมือในห้องนอนก็ได้นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตามภาพแล้วต้องไปล้างในห้องไหนครับ นี่นะครับ คุณครูเขียนตัวสีเขียวลากสีเขียวมาตรงนี้นะครับ แปลว่าคุณทำความสะอาดใบหน้านะครับ หรือว่าหน้าเฉยๆและมือของคุณในห้องนี้ เพราะฉะนั้นตอบ it is a ภาษาอังกฤษในหนังสือเล่มนี้ใช้คำว่า restroom นะลูกนะ แปลห้องน้ำแต่ส่วนมากในห้องน้ำเราจะทราบกันว่า toilet นะครับนะคุณครูก็เลยเขียนมาให้ด้วย toilet ก็แปลว่าห้องน้ำเหมือนกันนะครับ โอเค ไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 You learn music in this room. You คุณนะครับ learn เรียน music ดนตรี หรือวิชาดนตรี in ใน this room ห้องนี้ คุณครูก็เลยลากมาตรงนี้เลยนะครับ ใกล้ๆ นี่คำแปลนะครับ คุณเรียนดนตรีในห้องนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบ it is หรือ it's a music room มันคือห้องดนตรี โอเคนะครับ คุณครูสอนไวนิดหนึ่งนะครับ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ดูหลาย ๆ รอบนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 3 เจอกันหน้าที่ 4 ต่อครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.